อากาศร้อนๆแบบนี้ไปเปิดให้เช่าตู้คีบที่ห้องปุกกี้ดีกว่า
มาเล่นเกมวันเสาร์อาทิตย์นี่มันดีจริงๆ
งานการไม่รู้จักทำเล่นแต่เกม
แล้วแกเล่นไหม
เล่น
พวกเองสองตัวเงียบไปเลยนะ ไม่รู้จักทำงาน
เงียบไปเลยพี่เค
ไม่รู้สิคนมันงง
ทุกคนวันนี้ฉันมีตู้คีบไปเล่นเจอกันที่ห้องปุกกี้ไปแล้ว
มันพูดอะไรของมันเนาะ
แล้วฉันจะรู้ไหม
เอ้า แล้วนางเป็ดมันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยพวกแกฉันขอโทษฉันไปอุนจี้มา เฮ้ยพวกแกฉันว่ามันก็ไม่ได้คีบยากนะเดี๋ยวฉันจะคีบให้ดู อันนี้ฉันแค่ซ้อม เอาไปแหม ทำไมมันคีบยากจังเลยคะเนี่ย เฮ้ยฉันคีบได้แล้วพวกแกนี่ตัวอะไรรู้หรือเปล่า แต่แดนไดโนเสาร์สีฟ้า เฮ้ยพวกแกลองคีบดิ เอ้าแล้วแกโทรศัพท์มาไว้นี่ทำไมเจ้าโล
มันจะได้สว่างสว่างไง
ฉันจะใส่ให้พวกแกเยอะๆแกจะได้คีบกันได้ง่ายๆ
เออดีเพราะว่าถ้าใส่เยอะๆใช่ไหมมันจะได้คีบได้ง่าย
ใช่
งั้นฉันเล่นแล้วนะ
แกจะทำได้หรือเปล่าเจ้าโล
ได้อยู่แล้วนี่รอดูฉันเลย
คีบอะไรอ่ะ
เอาแล้วฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ยมันไปไม่ได้
ได้แกลองทำดีสิ
เนี่ย โอ้ยนางเป็ดแกทำอะไรของแกเนี่ย
แกเล่นได้
เจ้าโลสู้สู้เจ้าโลสู้สู้ เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อ้าว
เฮ้ย
ได้ไงอ่ะไหนดูดิ ซ้ำกับฉันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
เอา ของแกมันสีฟ้า
มันคล้ายกันก็ไม่ได้จ้า ไปแกออกไปได้แล้วคนต่อไปมา
เอาล่ะเจ้าโลรอดูฉันได้เลย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว
แกคีบอะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แกคีบลงหรือเปล่าเจ้าลี่
อ้าว
หมดเวลา ไปหมดเวลาแล้วไม่มีโอกาสให้พี่เคมาลองเล่นดู
เดี๋ยวพี่เคจะลองเล่นดูนะ ฮึบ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  ไม่เห็นมีอะไรขยับเลย งั้นลองอีกรอบหนึ่งนะ ฮึบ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  เฮ้ยเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ยังไม่ได้อีกเหรอ ไม่ไหวแล้วโว้ย เจ้าโลโทรศัพท์ไป เฮ้ยเยเอ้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 ย ไอ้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 เอ้ยเอ้ย
พี่เค อะไรเอาแต่ใจไม่รู้เรื่องใจเกเร
เฮ้ย ไม่เกี่ยว
แล้วคือมันไม่ใช่ของหนูของเจ้าอ้วน เข้าใจไหม
แว่แว่ แล้วไงใครสน
เฮ้ยหยุด ล่วงลงมาเต็มเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วถ้ามันพังใครจะรับผิดชอบและหนูก็ต้องไปนั่งฟังเจ้าอ้วนบ่นอีกอะพี่เค พี่เคถ้าอยากได้นะก็เอาไปเลยหัดรอบ้างรอไม่เป็นก็ไปคุยกับเจ้าอ้วนเองรำคาญ
แว่แว่
ฉันไปแล้วและพวกแกสองคนก็โอนค่าเล่นให้ฉันด้วยไปแล้วโอนมาด้วยรำคาญพี่เคเอาแต่ใจ
แล้วฉันเกี่ยวอะไรฉันยังเล่นไม่ถึง5 นาทีเลย จะโลฝากจ่ายด้วยนะฉันไปละ
ฮะ พอพี่เคคนเดียวเลยเนี่ยวู้ไปแล้วจ่ายให้ด้วยนะ
พี่เคไปละจ่ายให้ด้วยนะ แล้วใครจะจ่ายให้ผมเนี่ย